ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับอู่แลคเกอร์ยนต์นะฮะ วันนี้มาฟลัชชิ่งเกียร์นะครับ ฟลัชชิ่งเกียร์ของรถ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ นะฮะ อันนี้ เรามาดูกันนะฮะว่า น้ำมันนะน้ำมัน ดำมากแค่ไหนนะ นี่ นะ นี่คือสีน้ำมันเกียร์ที่ อยู่ในรถนะฮะตอนนี้กำลังเดนน้ำมันเกียร์ภายในรถออกมานะครับ ปลายสาย นะปลายสาย นี่นะฮะอันนี้คือสีน้ำมันเกียร์ เก่าที่ออกจากภายในห้องเกียร์ของรถมานะฮะ รถคันนี้ลูกค้าซื้อมือสองมานะ ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาดูแลมายังไงนะทีนี้ก็ เลยตัดสินใจนะเอามาทำการฟลัชชิ่งเกียร์นะ เพื่อจะล้างภายในระบบเกียร์นะ ให้มันสะอาด นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า รถคันนี้วิ่งมาในกิโลเมตรที่เท่าไหร่นะครับ รถคันนี้วิ่งมาในที่กิโลเมตรที่160,000นะ160,000เป็นการฟลัชชิ่งเกียร์นะเพื่อ ลดค่าความเป็นกรดที่ เกิดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันนะของน้ำมัน ที่หมดสภาพนั่นเองนะที่มันไม่สามารถออกมาได้โดยการเปลี่ยนถ่ายแบบธรรมดานะครับ สำหรับเกียร์ออโต้ต้องเป็นการฟลัชชิ่งเท่านั้นนะฮะ ที่จะ ลด ปริมาณของ น้ำมันเก่าที่เป็นกรดอยู่ภายในเกียร์นะครับ อันนี้ก็คือการฟลัชชิ่งเกียร์นะฮะ ลำดับที่2ก็คือความสะอาดนะฮะที่เราจะล้างระบบเกียร์จนใสเลยนะฮะจะล้างให้จนสะอาดเลยนะครับ จนสีน้ำมันเนี่ย จะดีขึ้นมากว่านี้นะครับ คือสีน้ำมันเนี่ยมันจะต้องเป็นสีแดงนะฮะ แต่นี่มันจะเอียงเอียงไปทางน้ำตาลเข้มนั่นแล้วนะ จอกดำละ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำมันที่ผม เอาทำการชาร์จเข้าไปภายในห้องเกียร์ นะเพื่อที่จะเอาไป ชะล้างคราบสกปรกภายในเกียร์ต่างๆนะครับ จะเป็นสีนี้นะน้ำมันล้าง นะครับการฟลัชชิ่งก็ผ่านไปทั้งหมดแล้ว2รอบนะครับ2รอบก็ใช้น้ำมันล้างอยู่ประมาณ10ลิตรนะครับผมใช้ ล้างชุดละ5ลิตรนะเรามาดูสีน้ำมันในรอบที่2ว่า ล้างประมาณไหนถึงจะได้นะฮะก็ ประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้ในชุดที่2แล้วนะครับก็จะใสประมาณนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะฮะ เมื่อกี้มันดำนะครับดำ เข้มเลย ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราก็จะทำการ ดึงน้ำมันออกนะแล้วก็ เปิดอ่าง ล้างกรองเกียร์นะครับ นะครับอันนี้ก็มาดูกันต่อนะอันนี้หลังจากที่เราฝัดเสร็จแล้วนะฮะก็จะมาทำการ เอากรองนะฮะออกไปล้างทำความสะอาดให้นะฮะ อันนี้ก็เป็นผลพลอยได้นะความสะอาด แต่ปัจจัยหลักของเราก็คือ ลดค่าความเป็นกรดของน้ำมันนะของน้ำมันเก่า ทำยังไงก็ได้นะให้น้ำมันเก่าของมัน ออกมาแบบเยอะที่สุดนะก็คือการฟลัชชิ่งนะ โอเคเดี๋ยวจะทำการเอากองใบนี้ไปล้างแล้วก็จะติดตั้งใหม่นะครับ นี่กองเป็นกองใยเหล็กนะสามารถถอดล้างได้นะฮะ ถอดมาอย่างนี้เลยนะ เนี่ยนะอันนี้ก็เป็น ชิ้นส่วนของ แม่เหล็กนะฮะ แม่เหล็กที่อยู่ภายในห้องเกียร์ นะฮะ มันจะคอยดูดเศษผงโลหะต่างๆนะ อันนี้ก็จะเป็นอ่างของเกียร์ นะฮะที่จะทำการล้างแม่เหล็กเนี่ยต้องทำความสะอาดด้วยนะมันจะเป็นตัวดูดผงเหล็กนะ คนเหล่านี้นะอันตรายมากนะถ้าไปเข้าไปอยู่ในโซลินอยด์นะ ทำการล้างนะ นะครับอันนี้ก็เป็นสภาพอ่างที่พร้อม จะขึ้นปิดอ่างแล้วนะฮะ ก็ทำการล้างแม่เหล็กนะฮะ ทำการล้างแม่เหล็กล้างอ่างนะฮะ ซีลกาวเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวไปดูกรองที่ล้างนะ ก็ล้างกรองให้อย่างนี้นะครับ พร้อมใช้งานกันยาวๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวก็หลังจากนี้ก็ใส่น้ำมันใช้งานเข้าไปนะพร้อมที่จะลุยแล้วนะครับวิ่งแล้วนะครับผม